ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปบนภูเขาสูง อะโครโปลิสของตุรกีนะครับ ซึ่งที่เมืองนี้ตั้งอยู่ที่เมือง Bergama และก็ถือว่าเป็นเมืองที่ มีความสำคัญอยู่สองสามอย่าง มีห้องสมุดใหญ่เป็นอันดับสองจากอเล็กซานเดรีย ของอียิปต์ สองก็คือ มีโรง พยาบาลแห่งแรกนะครับ ซึ่ง ที่มา ของโรงพยาบาล
ได้สองท่านด้านนี้ค่ะ
เอา ได้ไหมเอ่ย ไม่ต้องไปเบียดกัน
ต้องขึ้นลิฟต์ไปเพื่อจะนั่งกระเช้าแล้วก็ กระเช้าไฟฟ้าขึ้นข้างบนนะ เป็นทิวทัศน์ของ นี่เป็นกระเช้าที่เราจะขึ้นไปนะครับ
เอาลองข้าวท่านไหม
ได้
ยื่นหน้ามายื่นหน้ามา
บ๊ายบาย เจอกันที่เมืองไทย
ครับ ทำไมโดนบังหน้าเลยอ่ะเอามา ยื่นจับลำดับมา
เราใช่ป่ะเพื่อนก็เราอยู่ตรงกลาง
สะดวกปรากฏไอ้คนความสะดวกนี่แพ้คนไม่ต้องการความเจริญ
มันไม่มีอะไร
มันก็เลยมีไม่ได้
แค่คุณไปตั้งเสาอย่างเดียวตัดไม้ก็ไม่ได้ตัด
มันมีพวก
ตัดนิดหน่อย
ไม่ตายหรอกพี่มันเกิดใหม่เรื่อยๆ มันมี ไอ้หัวโบราณนะพวกนี้เยอะ โทษนะอาจารย์
ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่บน cable car รถกระเช้า ขึ้นไปบน
เมืองอะไรนะ
อาร์คิโพลิสเมืองอะไรนะ
อะโครโปลิส
อาร์คิโพลิสนะแล้วก็มีพวกเราก็ถกเถียงกันว่าเอ๊ะภูกระดึงนี้น่าจะมีรถกระเช้าขึ้นไปเหมือนกันนะ
มี DSI ด้วยนะ
ใช่ไหมครับ
DSI
ภูกระดึงนะไม่ยอม
จะได้ทันโลกทันสมัยเขาบ้าง
นี่มี DSI ด้วย
DSI ด้วยเป็นไงเห็นไหม
มาอยู่ทำไมตรงเนี้ย DSI มาอยู่ผิด
เออ
เห็นไหม
ที่ผิดทาง
ไอ้กรม
เห็นไหม
อ่า
ไอ้อะไร
พิเศษ
ทาริส
อ่า
มาดูงาน
ไม่เห็นในเรื่องในราวอะไร
ไม่ใช่ได้เรื่องราวครับ
อ่า
ลิ้นสองแฉกครับ
ใช่
DSI ใครเป็นรัฐบาลกูก็เป็นลูก
อ้าวเจ้านายคือใคร ก็
น้องคนนั้นแหละ
ต้องทำให้ถูกต้องตามเจ้านาย
ลื่นไปเรื่อยๆครับ
ตามหมด
ของไอ้ไทยตอนนี้ใครเป็นอ่ะ ประชา
ไม่ประชาโดนวางไปแล้ว
เออ
โดนเอาขึ้นหิ้งไปแล้ว
เออ
ตอนนี้ลูกน้องผม
ย้อนเยอะไหลสวย
ไหนอ่ะไม่มีคนเลย
หันหน้าข้างอีกคนหันหน้าตรงอ่ะเบี้ยวเปล่า
ของไทย ของไทยจะตั้งเมืองในที่ราบใกล้น้ำ
พ่อทำ
ก็ทีพี่เผลอผมอ่ะ จับกลับกันมาเร็วมาเร็ว
เออ มันจะได้หันหน้าตรง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่สวย ไม่ขยก
อ้าวเตรียมตัวเดินออก
ดำเลย
ใครบอกดำสวยด้วยเนี่ย
โอ้รถเข้ามาถึงนี่นะรถเก๋งมาถึงนี่
โอเค
ใส่แว่นดำมาดีมัน